ประวัตินกเขาชวา นกเขาชวา มีชื่อเรียกที่ต่างกัน เช่น แต่เดิมในทุกภาคเรียกว่านกเขาเล็ก ชาวมลายูเหนือเรียก บุรงตีเต ชาวมลายูกลาง และสิงคโปร์เรียกมะระบก ส่วนคำว่านกเขาชวา มีการสันนิษฐานที่มาของชื่อในหลายด้าน ได้แก่ เป็นนกเขาที่พบมากในชวาประเทศอินโดนีเซีย และนิยมเลี้ยงมากในแถบนั้น จนมีการเลี้ยงแพร่หลายเข้ามาในประเทศไทย เสียงขันของนกชนิดนี้มีเสียงไพเราะ ดังกังวานคล้ายเสียงปี่ชวา และการเลี้ยงนกเขาชวาในประเทศไทย เริ่มแรกถูกนำมาเลี้ยงโดยชาวชวา นกเขาชวาไม่ใช่สัตว์ปีกประเภทสวยงาม แต่คนนิยมเลี้ยงเนื่องจากเสียงร้องมีความไพเราะ น่าฟัง เมื่อได้ยินเสียงร้องของนกทำให้เกิดความสุข อิ่มอกอิ่มใจ ยิ่งถ้าได้มีโอกาสเป็นเจ้าของนกที่ร้องดีที่สุดด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้มีความสุขใจมากยิ่งขึ้น วิถีชีวิตของผู้คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แทบจะกล่าวได้ว่ามีความผูกพันเกี่ยวข้องกับนกเขาชวาค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะอยู่ใน Mueang หรือชนบท เรามักจะเห็นเสารอกนกเขาชวา กรงผสมนกเขาชวา หรือกรงนกเขาชวาทั่วไป และมักจะเห็นมากที่สุดก็คือ กรงนกเขาชวาที่แขวนอยู่ตามชายคาบ้านเรือนทุกครัวเรือน ปัจจุบันบรรดาผู้ที่นิยมชมชอบนกเขาชวาจากภาคต่างๆ และจากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย มักนิยมมาหาซื้อนกเขาชวาเสียงดีจากภาคใต้ ซึ่งมีบางคนหรือบางกลุ่มเลี้ยงนกเขาชวาไว้สำหรับขาย เลี้ยงเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้อย่างมหาศาล